ท่านประธานคะขอบพระคุณนะคะ ตามที่ดิฉันได้แปรยติไว้นะคะดิฉันคิดว่า เนื่องจากว่าการมาธิการแต่ละกรรมาธิการเนี่ยเมื่อถูกควบรวมด้วยกันเนี่ยทำให้ภาระหน้าที่มีเป็นไปอย่างกว้างขวางมากนะคะดิฉันจึงเห็นว่ามันมีความสำคัญถ้าสมมุติว่าไม่สามารถที่จะแบ่งกรรมาธิการเป็นสองกรรมาธิการได้ก็ควรที่จะให้มีอนุกรรมาธิการเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยท่านอาจจะบอกว่า ถ้า ต้องการที่จะตั้งอนุเพิ่มขึ้นก็มาขอต่อที่ประชุมได้แต่ฉันคิดว่าการที่เราแก้เราก็อนุญาตให้มีอนุกรรมาธิการมากไว้ก่อนเนี่ยฉันเชื่อว่ามันจะเป็นการดีนะคะแล้วดิฉันเองไม่ค่อยกังวลนะคะว่า จะสมาชิกในกรรมาธิการเนี่ยนะคะจะยุ่งจนกระทั่งขนาดที่ว่าไม่สามารถที่จะไปอยู่ในอนุกรรมาธิการได้ทั้งหมดเพราะว่าดิฉัน อยากให้ท่านลองนึกนะคะในกรรมาธิการหนึ่งอาจจะมี10 กว่าคนและดิฉันคิดว่าในแต่ละอนุเนี่ย ก็คงมีกรรมาธิการ อย่างน้อย5 คนก็สามารถที่จะเกลี่ยไปได้อีกประการหนึ่งก็คือบางกรรมาธิการอนุกรรมาธิการอาจจะไม่ต้องประชุมทุกสัปดาห์ก็ได้ นอกจากนั้นเนี่ยการมีอนุกรรมาธิการเนี่ยค่ะจะเป็นการเปิดโอกาสให้คนนอกได้มีโอกาสเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ฉันคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์และมันจะเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมอะค่ะเหมือนอย่างที่ดิฉันเคยพูดไปแล้วหลายครั้งนะคะเช่น เราไม่มีผู้แทนของกลุ่มคนชาติพันธุ์ดังนั้นเนี่ยในการตั้งอนุกรรมาธิการเนี่ยก็จะเป็นการเปิดโอกาสนะคะให้คนที่ไม่ได้ สามารถที่จะเข้ามาเป็นวุฒิสมาชิกได้เนี่ยได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของกลุ่มที่ไม่มีที่นั่งอยู่ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นคนพิการนะคะหรือคนชาติพันธุ์ค่ะดิฉันจึงขอให้ท่านกรรมาธิการนะคะได้กรุณาทบทวนในเรื่องของการ เพิ่มอนุกรรมาธิการค่ะขอบคุณค่ะ